สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นแบบ Spinner Simple Dimple นะคะ ทั้งหมด สอง ชิ้นนะคะ สอง แบบ แล้วก็อย่างต่อมานะจะเป็นพวงกุญแจ Pop It นะคะ พร้อมสายห้อยนะ ทั้งหมด สอง ชิ้น สอง แบบเหมือนกันนะคะ แล้วก็นี้จะเป็นพวงกุญแจ Pop It ปลาหมึกค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดสุโขทัยนะคะ อย่างแรกนะจะเป็น Simple Dimple นะคะ ก็จะเป็นลายแมวนะคะ แล้วก็จะเป็นลายไดโนเสาร์นะคะ อย่างละ สอง ชิ้นนะ Simple Dimple การ์ตูนนะคะ อีก สี่ ชิ้น แล้วก็จะมีเป็นแบบ Spinner Simple Dimple และ Among Us นะคะ กล่องต่อมาจากจังหวัดพังงานะคะ อย่างแรกนะจะเป็นช็อกโกแลตบอลนะคะไส้เคี้ยวหนึบนะสองชิ้นนะคะ แล้วก็นี่นะจะเป็นแบบลูกอมระเบิดนะคะ อันนี้ก็จะมีผงนะ สามารถจิ้มทานได้นะคะ สาม ชิ้น ลูกอมแหวนบาร์บี้นะคะ สั่งไปทั้งหมด สาม ชิ้น สามรสค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดนนทบุรีนะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็นแพนเค้กโดเรมอนนะคะ ทั้งหมด สอง ชิ้นนะจะเป็นรสนมนะคะ อย่างต่อมานะจะเป็นโลพีชนะคะอันนี้จะเป็นเยลลี่นะสองชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบช็อกโกแลตลิปสติกนะคะสองแท่งนะ บอลเหนียวนะคะหนึ่งอย่างต่อมาจะเป็น Pop It ปลาหมึกนะคะ แล้วก็โมนิโมนิด้วยค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดกรุงเทพนะคะ ก็อย่างแรกนะจะมีเป็นแบบมาร์ชเมลโล่โคนนะคะสองชิ้น แล้วก็จะมีเป็นลูกอมระเบิดนะคะหนึ่งอย่างต่อมานะจะเป็นช็อกบอลลาวานะคะ ทั้งหมดสามห่อค่ะ แล้วก็มีเป็นพุดดิ้งยาสีฟันนะคะหนึ่งเยลลี่นะคะเม็ดอมป๊อปแล้วก็จะเป็นช็อกโกแลตนะคะลิปสติกด้วยค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดกรุงเทพนะคะ อย่างแรกนะจะเป็น Hug Me Baby นะคะหนึ่งแล้วก็จะเป็นแบบปลาโลมานะคะ อีกหนึ่งชิ้นด้วยนะ กล่องต่อมาจากจังหวัดราชบุรีนะคะ อย่างแรกนะจะเป็น Infinity Cube นะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็จะเป็น spinner สีทองนะคะหนึ่งโมนิโมนิลายไม้ยูนิคอร์นนะคะหนึ่งชิ้นค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดกรุงเทพนะคะ อย่างแรกนะจะเป็น Pop It นะคะลายสตรอเบอรี่นะหนึ่งชิ้นค่ะ แล้วก็จะเป็นสกูชี่นะคะลายโดนัทอันนี้ค่ะแพนเค้กโดเรมอนนะคะสองชิ้นค่ะ แล้วก็จะเป็นแบบมาร์ชเมลโล่เคลือบช็อกโกแลตนะคะ อันนี้สั่งไปทั้งหมด สิบ ชิ้นค่ะ เป็นแบบรสสีชมพูนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบรสสีเหลืองอันนี้ด้วยนะ กล่องต่อมาจากจังหวัดอยุธยานะคะ อย่างแรกนะจะเป็นแบบ Little Twin Star นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบสกุชี่นะคะหนึ่งแล้วก็จะเป็นแบบน้องหมานะคะ สีชมพูนะอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ก็ขอบคุณน้องทั้งเก้าคนมากๆเลยนะคะ